ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาก็เริ่มเริ่มทยอยมาครับพี่น้อง กำลังเลย เริ่มทยอยมาในงานครับ หลายตาเลยทีเดียว วัดบรรพตมโนรมย์ครับพี่น้อง บรรยากาศ อ่า ของในวัด ญาติโยมคณะทัวร์กำลังเริ่มมาครับ
มา ส่งพ่อยอดของเรา
มาเต็มรถบัสเลยครับ
บันทึกภาพไว้ก็ได้บันทึกภาพไว้ เมื่อวานนี้มีบางท่านมากระซิบบอกว่าโชคดีอายุแปดสิบห้าปีของหลวงปู่ยอด อันนี้เป็นเรื่องของผู้ที่ มีมาจากบ้านมาส่งสการศพ มาส่งหลวงปู่ หลวงปู่ยอดหลวงพ่อยอดเป็นเรื่องเป็นชื่อที่เรียกคุ้นหูกัน
ญาติโยมกำลังหลั่งไหลเข้ามา
ถ้าพระถ้าเรียกว่าพระราชมุกดาหารพระคณีเนี่ย เป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานไม่ค่อยคุ้น ถ้าเรียกว่าหลวงตายอดหลวงพ่อยอดเวลาเรามีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกหรือว่ารถเฉียวชนปัญหาเกี่ยวกับอะไรต่างๆไป รถที่เข้ามานะครับก็เป็นรถของคณะสงฆ์ที่มีฎีกาของพระเดชพระคุณท่านได้นำฎีกาไปลงทะเบียนก่อนนะครับ ไปนำลงทะเบียนแล้วเจ้าหน้าที่จะบอกตำแหน่งที่จอดรถให้นะครับ เจ้าหน้าที่เราก็ขอให้ชี้แจงที่จอดรถด้วยให้ความสะดวกแด่พระคุณนี้
ญาติโยมเดินทางมาจากทางไกลครับ
ท่าน
ทางไกล ทางเดินทางเข้ามา อ่าบริเวณวัดครับ เดินทางมาบริเวณวัด ลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างหลาย
สำหรับประวัติ
ทางมา
ย่อๆของ หลวงพ่อ
ก็ช่วงบ่ายจะมีประกอบพิธีแล้วก็มีพระมาร่วม
ครับบรรยากาศ หลังจาก ใส่บาตรแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวสิย่างเข้าไปเบิ่งทางโรงทานครับพี่น้อง
ประมาณห้าถึงหกร้อยรูปนะครับ
ทางโรงทานเพิ่น
แล้วก็มีจำนวนมากส่วนในที่จัดให้พระพวกเราก็จะไม่เข้าไปนะครับ
ญาติโยมเริ่มทยอยกลับแล้วก็มี บางส่วนก็เข้ามาลงทานครับ
ทีนี้เต็นท์ของพระท่านนั่งเข้าแถวตรงฝั่งนี้
บางส่วนก็มาลงทาน ครับ
สองฝั่ง
หลาย
พระสงฆ์
ลงทานครับ ผู้ใดคนไปนั่งกินข้างใน
แล้วพระพุทธเจ้าที่มาก็มีส่วน ที่เลย
เป็นโรงทานมา อ่าเฮ็ดโรงทาน หลายๆหม่องหลายๆบ่อนครับพี่น้องครับ
ความเคารพ
มีก๋วยเตี๋ยว
ไปดูพิธีหลวงพ่อ
ก๋วยเตี๋ยวก็มีครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวมี หยังหลายสิ่งหลายอย่างครับ
หลวงพ่อ เป็นคือพระ เจ้าคณะโมเรียน เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร
บรรยากาศโรงทาน
พระเถรานุเถระนะครับจะขอเคารพอย่างยิ่งครับ ขอเจริญพรเจริญธรรมญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
เป็นก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยว
ที่มีดวงจิตดวงใจมีศรัทธา มีความแน่วแน่ตั้งมั่นที่
ญาติโยมมาร่วมกันร่วมงานครับ
มารำลึกนึกถึง ผู้มีพระคุณรูปหนึ่งของพวกเรา นั่นก็คือหลวงตายอด
ขายได้ทีเดียว
พระที่
โอ้
อดีตเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารของเรา
ตกใจครับ <laughs> ครับ
เราได้บำเพ็ญกุศลศพของหลวงพ่อใน ไม่กี่วันที่ พระเดชพระคุณท่าน มรณภาพ สวดลงอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่จะได้บำเพ็ญกุศลในขณะที่ท่านมีสภาพร่างกาย
ทานกล้วยก็มีครับพี่น้อง กล้วยก็มี
วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
เมื่อวานนี้ท่านเดินทางมาร่วมพิธี เมื่อคืนนี้สวดอภิธรรม เมื่อคืนนี้ก็มีหลวงพ่อ
หมดแล้วครับ
พระเทพราชาหลวงพ่อ
ครับผมครับผมเดี๋ยวรอรอบสองครับ
ท่านคุณพระราชรัตนโมลี
ลงทานมาได้ใช้ครับเนาะ
ท่านเจ้าคุณวิทูล
โอ้มาไกลมาไกล
แล้วก็เป็นศิษยานุศิษย์
มาไกล สาธุสาธุเอาบุญด้วยกันนะครับเด้อ
ที่ หลวงพ่อนั้นเป็นการเคารพ
อ่า ให้ร่ำให้รวย รวยรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮง
ใน ส่วนของหลวงพ่อ
ครับผม
พระราชคุณหารเทียม
มาจากสมุทรปราการครับมาจากสมุทรปราการ
วันนี้จึงถือได้ว่าเรานั้น
เดี๋ยวรอมากลับมาอีกทีหนึ่งครับ
ได้ร่วมจิตร่วมใจ ร่วมศรัทธาที่จะส่ง
ครับ ถอดน้ำมันท่านมันวะ
หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาของเรา
ถอดน้ำมันท่าน ครับบรรยากาศ
ไปสู่ทิพยวิมาน
ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของทางหลายครับ
ฉะนั้นโอกาสนี้ก็ขอกราบเรียนและขอเจริญพรแจ้งกำหนดการ
ถอดน้ำมันท่านมันวะ ครับ เดี๋ยวพายางรอบรอบรอบ
ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคณะสงฆ์จำนวนทุกรูปได้ทราบนะครับ
รอบรอบครับ ครับ
สำหรับในวันนี้นั้น เริ่มตั้งแต่เช้า
เป็นบรรยากาศโรงทาน
มีโรงทานมีศรัทธาญาติโยม
อ่า ในงาน
ทำเอาข้าวปลาภัตตาหาร
พิธี อ่า
อาหารของคาว
เพลิงศพของ
มาถวาย
หลวงตายอดครับหลวงตายอด
เพื่อมี ปลาท่องโก น้ำชากาแฟพร้อมโลงศพนั้น
บรรยากาศโรงทาน
อุ่นใจอุ่นใจอุ่นบุญกัน เจ็ดนาฬิกาก็เปิดฉันบิณฑบาตตลอดถึง
ญาติโยมมาหลวมกันหลวงงานหลายดีพี่น้อง
ชีพราหมณ์ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะได้ส่งกระแสจิตอันเป็นกุศลนี้ น้อมส่ง หลวงปู่หลวงพ่อของเรา หลังจากนั้นเวลาแปดนาฬิกา
ครับ
พระสงฆ์ก็ฉันภัตตาหารเช้า เวลาเก้านาฬิกา
ทางนี้ยังเหลือหลายอยู่ครับพี่น้องครับ
เปิดโอกาสให้คณะศิษยานุศิษย์
เป็นโรงทาน ครับ
ประชาชนทั่วๆไป
ทางนี้ยังถอดยังเหลือหลายอยู่ครับ
ญาติใจ ได้ เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา จองผ้าไตรจีวร
เป็น
ทำบุญ ส่งหลวงพ่อของเรา
อ่า เป็นหยังเนาะโรตีบ่ครับเนาะ
เวลาสิบนาฬิกาพระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูป
โรงทานมาไสครับเนาะ มาแต่ไสครับเนาะโรงทานนะครับ
ในการ
ครับผม
สงฆ์ จากนั้น
โอ้รวยๆเฮงๆครับเด้
พระสงฆ์สมณศักดิ์ทั้งสิบรูปนั้น
อ ครับผมเป็นเป็นโรงทาน
ก็จะได้สวดพุทธมนต์
ครับผม
สวดพุทธมนต์
ครับครับครับ
เวลาสิบเอ็ดนาฬิกา
ครับผม
ขออา
<laughs> สาธุสาธุด้วยครับเด้อครับ
เชิญ พระสงฆ์ สามเณรที่มาร่วมในงานทุกรูป
อ๋อครับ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  อ๋อ
แล้วก็
นี่ครับครับผม
หลังจากนั้นเวลาสิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
อยู่ตลาดลาตีพันนะครับ ครับครับครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ
ทุกคนที่มี เจ้า
รวยๆเฮงๆปังๆครับ
ที่
รวยๆเฮงๆปังๆ
ที่จะเป็น
ครับ
ที่
ครับ
ในมณฑลพิธี
บรรยากาศโรงทานครับพี่น้อง
เริ่มพร้อม
บรรยากาศโรงทาน
สองนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งจะทางฝ่าย
เอาลูกชิ้นลูกชิ้นจักอันนะครับ
ฝ่ายฆราวาส
ลูกชิ้น
ก็ในมุกดาหาร
ขอโรงทาน ขออนุญาตหยิบแซ่นี่ให้ผมแหน่ครับ
หยิบเลยค่ะใส่น้ำจิ้มไหมคะ
ครับผม ใส่ครับใส่ครับ
ฝ่าย
ผมถือกล่องถือกล่องได้เลย
ใส่ใส่น้ำจิ้มให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณอะไรครับ
ไม้จิ้มให้ด้วยไม้จิ้มให้ด้วย
ครับผมขอบคุณครับโอ้บริการดีจังเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขายอยู่ไสครับนี่มาจากไสครับ
ขายค่ะไม่ได้ขายค่ะของคุณยายเขาทำโรงทานค่ะ
ไม่ขาย อ๋อครับครับมามาจากไสครับโรงทาน
มุกดาหารค่ะ
มุกดาหารเนาะครับเนาะโอ้ยสาธุสาธุเด้อครับเด้อ ให้ฮักให้มีให้ร่ำให้รวยนะครับเด้อเฮงๆปังๆครับผม ครับ <laughs> ลูกชิ้นนะเพิ่นครับพี่น้อง สวัสดีครับเด้อ ครับ เป็นบรรยากาศโรงทานหลังจากทำบุญตักบาตรแล้วครับพี่น้องครับ ครับ อันนี้เป็น โรงทานของ โรงทานมาไสครับเนาะ มาจากไสเนาะโรงทานครับเนาะ
มุกดาหารค่ะอยู่
อ๋อ อ๋อศรีมงคลเหนือนะครับเนาะอ๋อครับครับครับเป็นโรงทานมาจากอ่าพี่น้องศรีมงคลเหนือครับศรีมงคลเหนือมารวมกันทำบุญทำทานครับหลวงตายอดครับ
ยอด
วันอะไรอยากยิบไปพบหนึ่งครับ <laughs> ยิบไปพบจังอันนะครับมือมือถือกล่อง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทำบุญสุนทานนำกันครับพี่น้อง
กินข้าวแล้วบัดนี้
<laughs> เป็นบรรยากาศโรงทานหลังจากทำบุญตักบาตรแล้วครับพี่น้อง ครับ ได้ลูกชิ้นครับไอ้ กำนำสมมากครับพี่น้อง <laughs> มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งถือ อ่าลูกชิ้นผมก็ได้ บรรยากาศโรงทานครับ ครับผม อ่า ว่านยิบเซอันนี้พวกนะครับ <laughs> มือถือกล่องขอบคุณครับ มาจากไสครับเนาะโรงทาน อ๋อครับครับครับ สาธุสาธุนำกันได้ครับเด้อเอาบุญสุนทานเราไม่รวยนะครับเด้อมาทำบุญเอ่อตักบาตรในงาน อ่า พระราชทานเพลิงของหลวงตายอดนะครับ เสร็จแล้วก็มีโรงถอกโรงทาน มารวมกันทำบุญสุนทานครับ โอ้ครับผม ครับผมขอบคุณครับ ขออันหนึ่งครับ <laughs> มาแต่ถ่ายถ่ายกล่องบ่
พิธี
<laughs> เดี๋ยวน้ำหลังครับขอบคุณครับ
คณะพิธีกร กล่าวคำอาราธนาศีล
ครับผม
ต่อจากนั้นพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระธรรมราชานุวัตร
ร่วมทำบุญนำกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศหลังจากไอ้
เจ้าคณะภาคสิบ
อ่า ทำบุญตักบาตรแล้วก็มีโรงถองโรงทานนะครับพี่น้อง
เป็นจังหวัดที่ศีล
ครับ
เสร็จแล้วต่อจากนั้นพิธีกร
ครับ พี่น้องสายบุญหลายๆคนมารวมกัน
อาราธนาธรรม ต่อจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณ
ทำบุญสุนทานครับโรงทานตำบักหุ่งก็มีครับ
พระธรรมราชานุวัตร
กำลังเริ่มซอยเริ่มฟักอยู่
เจ้าคณะภาคสิบ
ครับ เป็นแถวมีแต่โรงทานครับพี่น้องครับ
เป็นองค์แสดงธรรม หนึ่งกัน
โรงทาน
เสร็จแล้วพระสงฆ์
การโรงทานครับพี่น้อง
สองร้อยสามสิบรูป
ครับ
สวด และเทศ
พี่น้องหลายผู้หลายคนมากหน้าหลายตามารวมกันร่วมงานครับ
ประธานในพิธีถวายการเทศ
ครับ
พระนาคมศรีผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ซึ่งคงจะได้
เป็นโรงทาน
ทำความเข้าใจเอาไว้ ต่อจากนั้นคณะสงฆ์ก็จะได้อาราธนา
อ่า งานพระราชทานเพลิงเพิ่นสิมีขึ้น
พร
อ่าเวลา
ญาติโยมทุกคน
อ่า
ก็สวดน้ำรับพรตามลำดับ
สิบสามนาฬิกาครับสิบสามนาฬิกาเป็นเป็นบรรยากาศโรงทานครับ
เวลาสิบสี่นาฬิกา
บรรยากาศโรงทาน
พระสงฆ์ ห้าร้อยสี่สิบหกรูป
ครับ เป็นบรรยากาศโรงทาน
สวดมาติกาบังสุกุล วันนี้นิมนต์พระสงฆ์มาเยอะมาก
ขอลางพระราชทานเพลิงศพของอ่าหลวงตายอดครับหลวงตายอด
ซึ่ง รู้กันก็คือ ยกเอาภาคสิบ
เกจิอาจารย์ชื่อดังของมุกดาหารครับ
หกจังหวัด
ครับ
นิมนต์เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะ
เก็บภาพบรรยากาศโรงทานมาให้พี่น้องเบิ่งครับ
จังหวัดรองจังหวัด แล้วก็มีอำเภอ
ครับ
หลายหลายที่ รวมแล้ววันนี้นิมนต์พระสงฆ์ประมาณ หกร้อยรูป ทั้งพระสวดพุทธมนต์ทั้งพระสวดมาติกา
ครับ
นะครับ
เป็นบรรยากาศโรงทาน
เวลาสิบสี่นาฬิกานี้จะเริ่มพิธีสวดมาติกาบังสุกุล ต่อจากนั้นก็จะได้กับ
เบิดยังครับ
ถวายเครื่องไทยธรรม แด่พระสงฆ์ที่สวดมาติกา
ขอจะสวยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
บังสุกุล
ขอบคุณครับ
ประธานในพิธีสวดน้ำรับพรตามลำดับ
มาจากไสน้อครับโรงทานเนาะ
ต่อจากนั้น พิธีทอดผ้าไตร
บ้านสามขาค่ะวัดป่าคำนำบุญ
บางสุกุลมีไตรด้วยกัน
อ๋อครับผมครับครับ
พระสงฆ์สองร้อยหกสิบรูปขึ้นพิจารณาสวดผ้าบางสุกุลตามลำดับ
มาจากสามขาเพิ่นว่าเออพี่น้องมาจากสามขา
นี้จึงสนใจคร่าวๆ
มาเฮ็ดโรงทานนำไอ้
และแจ้งให้คณะศรัทธาญาติโยมได้ทราบ
อ่า วัดหลวงตาครับหลวงตายอด
แล้วก็ ขอ ทำความเข้าใจชี้แจงกับทางคณะเจ้าหน้าที่พระสงฆ์ที่เดินทางมานะครับ
โอ้เต็มแล้วผมก็ได้บัตรเอาไปได้จั่งใดน้อบัด อ่าขออนุญาต
ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกรูปที่มาจากอารามต่างๆได้ลงทะเบียนก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่จะถวายการต้อนรับแล้วก็
ขออนุญาตถือถ้วยก่อนครับพี่น้อง <laughs>
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะได้เจ้าหน้าที่ จะถวายจตุปัจจัยแล้วก็ขอพระเดชพระคุณท่านได้
ขออนุญาตปรุงก่อนเด้อครับพี่น้อง ปรุงก่อนเพราะว่า ได้
มอบบัตรคืนให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพราะว่าเราได้ออกบัตรฎีกานั้นตรงกันตามหมายเลขนะครับ
เปียกมาแล้ว เปียกมาจาก อ่าสามขาขนาดสามขา
ก็ขอนำเรียนให้ทางเจ้าหน้าที่ก็ดี เรียนอัตชีวประวัติ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชมหาพัฒนี
ขออนุญาตกิน ข้าวเปียกก่อนครับพี่น้อง ข้าวเปียกก่อน รองท้องก่อนครับ
หรือพระยอดยตชาโตตามลำดับ
แต่เช้ามานี่ยังบ่ทันได้กินหยังเลยผมก็ได้
ผู้ร่วมพิธีเจริญจิตภาวนาไว้อาลัย
มากินของโรงทานครับนี่ครับ เป็นข้าวเปียกครับพี่น้อง
เวลา สิบห้านาฬิกา
เปียก อ่า
ประธานในพิธี
เป็นลูกชิ้นครับผมลูกชิ้น
ทอดผ้าไตรบทบังสุกุลหนึ่งไตร
เกิดมา เป็นลูกชิ้น
ประธานสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบางสุกุล
สองถุงครับ เหนียวแน่ครับข้าวเหนียวหมูยอ
ต่อจากนั้นประธานในพิธีประกอบพิธีพระราชทานเพลิง
น้ำส้มครับพี่น้องน้ำส้ม
ผู้ที่ร่วมในพิธีที่เป็นฆราวาส
ขออนุญาตกินก่อน <laughs> เพื่อสิเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งต่อครับ
ยืนขึ้น ประธานต่อจากนั้นประธานในพิธีก็วางดอกไม้จันทร์
สายเติบแล้ว
ประธานฝ่ายสงฆ์ประธานฝ่ายฆราวาส
เป็นเวลาสายเติบ
แล้วก็ต่อจากนั้นจะได้โอกาสนิมนต์ คณะสงฆ์
ฮ้อนเด้อครับพี่น้อง
นะครับ คณะสงฆ์พระเถรานุเถระที่มาร่วมส่ง
ทีเดียว ฮ้อนเด้อ
เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาพระสงฆ์สองร้อยแปดสิบรูป
เป็นบรรยากาศโรงครัว โรงทานต่อครับพี่น้อง
เมตตาที่พระประธานสงฆ์จากนั้น พระสิบรูป
ทาน
สวดพระพุทธมนต์
ครับ
เวลาสิบเอ็ดนาฬิกา ถวายผ้าไหม
เดี๋ยวมาขอไก่ทอดนำก่อนครับพี่น้อง
แด่พระสงฆ์สามเณรทุกรูป เวลาสิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ
พระภิกษุสามเณรมรดกการศึกษาราชการ
ครับ ขอบคุณครับสาธุสาธุนะครับเด้อได้กินนะครับบัดนี้กินแล้ว
ลง
มาเราสองจะได้กินครับ
บนเวที
สายบุญมาจากอ่าทางไกลครับ
ชั่วคราว
จากไหนนะก็ลืมแล้ว
พระมโนรม
จาก อ๋อสมุทรปราการอ๋อมาไกลครับมาไกลครับผม
บ่ายโมง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สาธุสาธุครับ
มีการพระรัตนตรัย
ครับ สายบุญที่มา ร่วมกันร่วมงาน ที่หลวงหา
พระคุณ
เพิ่นมาร่วมกันร่วมงานครับ
และผ้าปิดให้สี เสร็จแล้ว
สวัสดีครับเด้อขอทานนะครับ
คณะพิธีกร
ครับ
กล่าวนำอาราธนาธรรม
สายเริ่มสายมากอะ
คุณพระคุณพระธรรมและสาวก
อ่าญาติโยมยังเริ่มหลั่งไหลมา บ่ขาดสายครับ
แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน ต่อจากนั้น
น้ำลำไยค่ะน้ำลำไย
พระสงฆ์สองร้อยแปดสิบรูป
ครับผมครับขอแก้วนะครับ ขอแก้วหนึ่งครับ มาจากไสเนาะครับเนาะโรงทาน
แล้ว
ค่ะ
โรงทานมาจากไสครับ
แม่อ้อยสวนรักค่ะหอพักบ้านสวนรักค่ะ
โอ้ ครับผมครับโอ้ยสาธุสาธุนะกันครับ
พระสงฆ์
แม่อ้อยบ้านสวนรักอยู่หมู่เฮานี่นะครับเนาะ
พระสงฆ์ก็ได้อนุโมทนา
ครับผม
กรวดน้ำรับพร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่อจากนั้นเวลาสิบสี่นาฬิกา
ครับผม ครับครับ โรงทานครับ
พระสงฆ์
เต็มไม้เต็มมือเลยครับที่นี่
จำนวนห้าร้อยสี่สิบหกรูป
ครับ
สวด
เก็บภาพบรรยากาศดูแลครับพี่น้อง ครับ
เสร็จแล้ว
เครื่องไทยธรรม
ผมมีมือมือถือแล้วผมบัดทีนี้
แด่พระสงฆ์ผ้าไตรบังสุกุล
นะครับ
ต่อจากนั้นพระสงฆ์กล่าวอนุโมทนา
เป็นโรงทาน
ประธานในพิธีได้นิมนต์พี่น้องสาธุชนกรวดน้ำรับพรตามลำดับ
อ่าโรงทานไอ้
ต่อจากนั้นประธานในพิธี
โรงทานจังหน่อยครับ มาจากแสครับเนาะโรงทานเนาะครับเนาะ
ต่อจากนั้นก็จะได้เชิญ โยมที่ร่วมในพิธีจำนวนสิบท่าน
ครับผม อันหนึ่งครับสาธุสาธุนะกันนะครับเด้
ทอดผ้าไตรบางสกุลจำนวนสิบไตรด้วยกัน
อ เป็นโรงทานเพิ่น
แล้วก็ได้กราบนิมนต์
เป็นของพระครับเป็นของพระ ครับ
เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็เชิญกล่องเพลิงพระราชทานเข้าสู่บริเวณ
กาแฟกาแฟครับ ครับ ญาติโยม
พิธี
งาน
แล้วเชิญขึ้นตั้งบนเมรุ ต่อจากนั้น ดรอนุรักษ์ตั้งสมิทานนท์ ตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์
ครับ เป็นอะไร
อ่านหมายรับสั่งสำนักพระราชวัง เสร็จแล้วผอ.เพียรแสวงบุญพิธีกร นำเรียนอัตชีวประวัติ
ครับเริ่มมากครับ
พระเดชพระคุณ พระราชมหารัตนียอดยสชาโตตามลำดับ ผู้ร่วมในพิธีเจริญจิต
เริ่มหลั่งไหลกันมากนะครับ
ภาวนาไว้อาลัย ตามเวลาสมควร เวลา สิบห้านาฬิกา ประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลหนึ่งไตร พระพรหมวชิระโมลี หลวงปู่ทองอยู่ ที่ปรึกษาคณะภาคสมเด็จ เจ้าอาวาสวัดหนองพระรองประธานฝ่ายสงฆ์ พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ต่อจากนั้นประธานในพิธีประกอบ
บังสุกุลที่บริเวณด้านบนเมรุโดยท่านผู้มีเกียรติที่ได้เรียนเชิญไว้จำนวนสิบท่านพร้อมด้วยพระสงฆ์ สมณศักดิ์สิบรูปนะครับที่ได้เมตตารับนิมนต์ไว้นะครับอันมีพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรเมธีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโสพลพระเดชพระคุณพระเทพวชิราภรณ์พระเดชพระคุณพระราชรัตนโมลีพระเดชพระคุณพระเมธีวรญาณพระเดชพระคุณพระสุทธิสารโสพลพระเดชพระคุณพระวิทูลวชิรโมลีพระเดชพระคุณพระศรีวชิรบัณฑิตและเฮียท่านปานสุขันโท นะครับทั้งสิบรูปจะได้เมตตาขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลตามลำดับนะครับทีละรูป เมื่อพร้อมนะครับจนครบทั้งสิบรูปโดยท่านผู้มีเกียรติได้ให้เกียรติทอดผ้าเรียบร้อยนะครับ ทางพระสงฆ์ได้เมตตาเข้านั่งอย่างที่เรียบร้อยก็จะถึงเวลาในการเชิญกล่องเพลิงพระราชทานเข้ามายังบริเวณพิธีซึ่งในช่วงนั้นจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติในชุดปกติขาวรวมถึงนะครับลูกหลานขององค์หลวงตายอดนะครับได้ร่วมตั้งแถวรับกล่องเพลิงพระราชทานที่บริเวณถนนในช่วงนั้นจะได้ให้คำแนะนำในการตั้งแถวอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่เชิญกล่องเพลิงพระราชทานขึ้นตั้งด้านบนเมรุทุกท่านก็จะได้ว่า
มาสู่
บรรยากาศหน้าโรงทานครับเต็มเลยบรรยากาศตอนเที่ยงครับพี่น้อง
เป็นที่ ริเริ่มดำเนินงานต่างๆนะครับในเรื่องนี้
ครับตอนเที่ยง
ขอบคุณทุกฝ่ายทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญทานอาหารที่โรงทาน
มีรถเอ่อ หน่วยดับเพลิงของเทศบาลจังหวัดมุกดาหารก็มาอำนวยความสะดวกครับเอาน้ำเอาท่ามา
นะครับ หรือว่ารอสักครู่หนึ่ง ให้พระท่านพิจารณาแล้วนะครับ
อ่า อันนี้เป็นห้องน้ำเคลื่อนที่ครับ
เราก็เข้าไปโต๊ะได้นะครับไปนั่งทานที่โต๊ะจีนเพราะว่าเจ้าภาพท่านท่านส่งมาท่านช่วยในการทำบุญ
ห้องน้ำเคลื่อนที่ จากเทศบาลอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ
ให้มาทำวัดเป็นเป็นยาหาเชื้อนะครับท่านมาใส่ที่โต๊ะ
มาคอยบริการให้
ท่าน
พี่ให้น้อง
เป็นทานที่โต๊ะจีนก็เดินมานั่งที่โต๊ะจีนและสามสิบโต๊ะนะครับ
ครับเป็นห้องน้ำเคลื่อนที่ครับ นี่ครับ
ส่วนที่โรงทานก็ยังยังรับได้นะครับ
อำนวยความสะดวกให้แก่
ตอนนี้พิธีทานต่างๆก็ยังก็เข้าไปรับอาหารได้นะครับพอรับเสร็จท่านออกมานั่งข้างนอกนะครับจะได้ไม่รบกวนนะครับฝุ่นข้างในมองไม่เห็นเห็นบรรยากาศข้างในอากาศ
ญาติโยมที่มาร่วมกันร่วมงานครับ บรรยากาศข้างหลังครับ เป็นห้องน้ำเคลื่อนที่ จาก เทศบาลนครอุบลราชธานีครับ
ซึ่งมันไม่ถ่ายเทนะครับ
ครับ
รับอาหารแล้วออกมาออกข้างนอกเลยนะครับ ข้างนอกแล้วก็นั่งรอเลยนะครับแต่ก็คือเดินเข้าอาหารนะครับท่านก็ได้มาดูแลนะครับในการทำอาหารที่ให้กับประชาต่างๆนะครับเป็นการ ท่านผอที่เราให้ไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านใน
มาเลยนะครับเด้อ
ท่านที่ทุกคนเลยนะครับเป็นที่ให้ระลึกและเป็นงานสุดท้ายที่เราจะได้มาร่วมพิธี
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในการที่จะ
อ๋อครับ
พระ
ขอบคุณครับ
พระราชทานนะครับท่านมานะครับบริเวณที่ทางที่ท่านได้ต่างๆก็ทำให้ได้ก่อน
ขอบคุณครับ ข้าวบะหมี่ครับข้าวบะหมี่
เวลาที่พวกเราจะมารวมกันก็จะ ช่วยทานข้าวเรียบร้อยข้าวร้อนข้าวนะครับถึงเวลา การ สวดมนต์พระธรรมอย่างนี้นะครับแล้วก็แล้วเป็นเมตตาจากพระเดชพระคุณพระคุณหลวงตานี้ ท่านท่านได้สวดเป็นที่สวดเป็นบทสวดธรรมนะครับในวันนี้ให้เรียนท่านท่านได้ทราบนะครับ
การลงท่าน
ขอโครงการที่จะช่วยทำบุญนะครับขบวนการที่ห้าประสงค์ที่ผมนะครับห้าประสงค์นะครับเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลนะครับเจ้าหน้าที่ที่ได้รับ บุญจากท่านเข้าไปร่วมงานในการทำบุญนะครับท่านจะนั่งแล้วแล้วส่งที่นะครับแล้วแต่ให้ให้ทาง ช่วยกัน ของการที่ไม่เป็นปัญหาครับเราจะให้การการทางที่จะได้รับของต่างและกระเป๋านี้นะครับ
การลงทาน
ท่านมาก่อนแล้วก็มาเสร็จก็ไปเลือกที่นั่งตอนนี้ คนที่รู้ได้ได้ได้จะให้แล้วเป็นเวลาที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ของพระราชทานแผ่นดิน นะครับโดยผู้ในการการให้ประชาชนที่ประชาชนที่จะเข้าศึกษาในระยะที่หนึ่งใจนะครับท่านรู้ท่านเดินดูนะครับท่านรู้ท่านดู
เป็นบรรยากาศโรงทานข้าวจี่ครับข้าวจี่
ท่าน
จีครับ จี จีกับหม้อปั้นกับบอนนะครับ มาแต่นี้เกือบเบิดครับ สิได้ปั้นใหม่อีกแล้ว <chuckles> สิได้ปั้นใหม่อีกแล้วว่าซั้น เมื่อยแล้วว่าซั้น ครับ ครับ
โรงทานตอนนี้ยังไม่นะครับ
เป็นข้าวจี่
ก็ไม่ได้ไม่มี
ข้าวจี่ของทานของ
ไม่มีเรื่องดีนะครับที่เขา
พี่น้องโคกตะแบงครับ โคกตะแบง
มาถูกนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการจราจรก็ปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่นะครับที่
ตะแบงโรงทาน ครับ ครับ
ขอร้องเนื่องจากว่ารถนะครับที่
ค่ะประสานให้แน่เด้อค่ะเด้อ
เป็น เขตที่สองทุ่ม
ครับ
เอาให้เจ้าพนักงานก่อนเลยให้เพิ่นไป
นะครับ ก็จะจอดตรงนี้ตลอด
ครับ
ถูกแล้วเอากี่ปั้นคะ
ครับ
ก็จะประชาชน
เดี๋ยวจะกลับ
บรรยากาศโรงทานครับ
ค่ะนี่นี่นี่
ว่าก็ ที่มามาต้องทางนี้
ครับ
มาถึงท่านก็ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนที่จะอยู่
ครับ
ใน
ข้าวจี่ <chuckles>
อาคารพระคุณเจ้านะครับ
ครับ
เราลงทะเบียนที่ลงทะเบียนพระสงฆ์
ข้าวจี่จี่บ่หวาดบ่ไหวเลยครับพี่น้อง
นะครับพระสงฆ์ ที่เราใส่ผ้าเหมานะครับ
จี่บ่หวาดบ่ไหวเลย
ที่นะครับได้พระได้สะดวกที่สุดอย่างน้อย
บรรยากาศโรงทานครับ
พระเจ้า แล้วก็เอาถวายพระคุณเจ้าที่นะครับ ให้มีข้าวทาน ข้าวข้าวแล้วก็เอาไปพิจารณาก่อนแล้วก็ไปเทียนพระที่จะเข้าไปเดินด้วยตรงนี้นะครับเข้าไปเดินพระพิจารณาที่ทำบุญ
<chuckles>
เข้าไปในทาง การถวายพระยศก่อนนะครับ
เต็มโรงทาน
แล้วก็อาตมา ที่มาถวายพระเจ้าให้เวลานะครับ เราก็มาทำงานนะครับที่เป็น ไม่ได้นะครับเป็น ให้ทำงาน แต่ว่าที่
ตำบักหุ่งครับผม
เป็นที่หนึ่งนะครับที่ที่หนึ่ง ที่ที่ ที่เป็นเป็นสายที่ ที่ ที่เป็นเป็น เป็น เป็น ในพระพุทธ ให้ติดติดที่เป็นสิ่งที่สุด ในการหาสาสุข เพราะว่าอาหาร หรือแต่ก็ได้ที่เป็นที่เป็น ที่ ที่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  ที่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  ที่